สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่มาล่าสู่กับอุทุมพรนะคะ มื้อนี้มากับคลิปรีวิวจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดในงบ หกร้อย บาทนะคะ มื้อนี้มาเบิ่งกันว่าเฮาได้อิหยังมาแหน่กับเวลาที่จำกัดในการซื้อของและก็ในการที่เฮาจะมาจัดเซอร์ไพรส์นะคะ อันที่ก๊อฟกำลังเฮ็ดอยู่นี่นะคะ ก็คือป้าย Happy Birthday นะคะ ซึ่งซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ร้อยวนไปค่ะ ต่อไปเป็นการเป่าลูกโป่งนะคะ อาจจะเห็นได้ว่าลูกกอล์ฟใส่ปากเป่านะคะ เพราะว่าเวลาจำกัดมาก เราไม่มีเวลาไปเดินหาเครื่องสูบลมอะไรทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็ไปซื้อแยกมานะคะ คือก็ไปร้านที่เขาแบบรับจัดลูกจัดเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าเราขอซื้อแยกมานะคะ เพราะว่าถ้าซื้อเป็นชุดก็จะอยู่ในงบที่แบบเออราคาสูงอะไรอย่างเงี้ย จะเห็นได้ว่าไม่ได้มาไม่ได้มัดยางนะคะ เฮาก็เอาลูกโป่งนี่แหละค่ะ ขอดขอดเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วและก็ความประหยัดนะคะ เป่าให้แก้มป่องไปเลยค่ะทุกคน อันนี้ลูกกอล์ฟซื้อมาลูกละห้าบาทนะคะ อาจจะสูงอยู่แต่ว่าด้วยความที่เราไปซื้อดึกแล้ว แล้วก็มันไม่มีตัวเลือกอะไรให้เราเยอะนะคะ ก็ซื้อมาประมาณ สามสิบ ลูกนะคะ สามสิบ ลูกก็เป็นเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ในที่สุดเราก็เป่าลูกโป่งเสร็จแล้วค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะถามว่าทำไมถึงได้เป่า ทำไมไม่ใช้เครื่องสูบ คือ
ตอนแรกตั้งใจว่าจะใช้เครื่องสูบลมสูบ คิดว่ามันน่าจะได้ แต่เอาเข้าจริงมันไม่ได้ แล้วก็ด้วยเวลาที่มันกระชั้นชิดมากๆ เพราะว่าต้องรอให้เจล่าไปทำงานก่อนแล้วกว่านางจะไปทำงานร้านทุกสิ่งทุกสิ่งอย่างก็ปิดหมดแล้ว โชคดีที่เรายังซื้อของมาได้ เท่าที่เราหามาได้นะคะ แล้วทีนี้ คือตอนนี้มือชาแล้วก็หน้าชาไปหมด เป่าลูกโป่งไปทั้งหมด สามสิบ ลูก โอเคลุยต่อค่ะ
ต่อไปนะคะก็เป็นการที่เราก็มามัดริบบิ้นใส่กับตัวลูกโป่งนะคะ ที่เราจะไปติดเพดานเนาะ ริบบิ้นนี้พี่เขาขายให้เราเส้นละสามบาทนะคะ ก็คือมันจะเราก็เลยซื้อมาประมาณยี่สิบเส้นนะคะ เส้นหนึ่งมันก็จะยาวประมาณหนึ่งเมตรเนาะ นี่ก็มัดไปประมาณยี่สิบอัน มัดยี่สิบลูกนะคะ หลังจากที่เรามัดเสร็จเดี๋ยวเราจะเข้าไปแต่งในห้องกันนะคะต่อไปเป็นการติดป้าย Happy Birthday นะคะ เราก็จะติด Happy ไว้ข้างบนนะคะ แบบนี้ใช้กาวสองหน้าติดนะ แอบเหนื่อยอยู่เด้อ ทำงานแข่งกับเวลา จัดเรียงนะจ๊ะ ข้างล่างนะคะ เราก็จะใส่เป็น birthday นะคะ นี่ มาในโทนดำเงิน น้ำเงินฟ้า ส่วนตัวเลขนะคะ เราซื้อมาตัวละ สามสิบ บาทนะคะ ถ้าใครที่ไปซื้อแยกเหมือนเรา แล้วก็ไปซื้อที่ร้านที่เขาแบบ จัดพวกเซอร์ไพรส์ขายลูกโป่งอะไรอย่างนี้ เราก็ให้เขาเป่าลมให้ด้วยเลยนะคะ สองตัวก็ สามสิบ บาท ใช้กาวสองหน้าติด แต่ดีนะคะ อันตรงนี้ก็คือติด ติดไว้ตรงหัวเตียง ส่วนตัวริบบิ้นที่เหลือเราก็จะมาตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะพอเสร็จตรงนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาติดลูกโป่งนะคะ เพื่อที่เราจะเอาขึ้นเพดานนะคะ ลูกโป่งที่เรามาริบบิ้นไปนะคะ แต่หลังจากที่เดินอ้อมบ้านไปสามรอบเราได้อุปกรณ์ตัวนี้มาค่ะ มันคือไม้ถูพื้นนั่นเอง คือจะเอาเก้าอี้มาตั้งบนที่นอนก็ไม่ได้ไง แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าแบบ คือใช้ได้ได้การเลยอะคือเราก็สอดตัวริบบิ้นเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็ใช้ตัวไม้ถูพื้นนะคะ ดันขึ้นไปแล้วก็ติดไว้ตรงจุดที่เราต้องการเลย ติดวนไปเลยจ้าพอติดจนเราโอเคแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาไฟปิงปองนะคะ มาใส่ตรงหัวเตียงเนาะ ส่วนไฟปิงปองเราสั่งมาไม่แพงนะคะ เราสั่งใน Shopee นี่เสร็จแล้ว
แบตเขาหมด
แล้วอ่ะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ที่รัก
ไปเป่าเค้ก
เขาว่าแล้ว ทำไมตัวเองเปิดประตูช้าเขารู้สึกแล้ว
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ที่รัก
อะไรคะ